อย่าลืมว่าเวลาเราปล่อยไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปช็อตหัวใจของของคนไข้เนี่ย ถึงแม้ไฟฟ้าที่ปล่อยเข้าไปมันไปช่วยหยุดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรง แต่ไฟฟ้าในขณะเดียวกันมันแรงสูงมากเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับปล่อยเข้าไปมันไปทำลาย เนื้อเยื่อของหัวใจด้วย
อ้าว
ความคิดตอนนั้นก็คือทำไม ทำไมมันไม่มีวิธีอื่นแต่ทำไมภาวะนี้มีแค่วิธีเดียวอันนั้นคือจุดชนวนที่ทำให้ผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำงานวิจัยและค้นคว้าจนกระทั่งเข้าใจมันจริงๆแล้วเอามาใช้ในการวิธีทำอะไรก็ได้วิจัยเนี่ยที่จะช่วยทำให้มันมี option อื่นทางเลือกอื่นในการรักษาได้มันน่าจะเปิด โอกาสใหม่ในการ รักษาของคนไข้ขึ้นมาได้ปกติแล้วเนี่ยผมจะสอนนักวิจัยรุ่นใหม่อยู่เสมองานวิจัยที่ไม่มีอุปสรรคมันจะไม่สามารถทำให้ชีวิตวิจัยของเรายืนยาวได้อุปสรรคเปรียบเสมือนน้ำอมฤตที่จะทำให้งานวิจัยชีวิตงานวิจัยของเรายืนยาวอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ที่เราจะต้องรู้ผมประสบความสำเร็จในทุกๆวันที่ผมพิจารณาตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะผมถือว่าความสำเร็จก็คือการที่ในแต่ละวันเราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับคนรอบตัวให้กับสังคมให้กับองค์กรให้กับประเทศให้กับมนุษยชาติหรือยัง
สวัสดีค่ะ CMU Research IDOL วันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ซึ่งนอกจากโรคมะเร็งที่เป็นโรคยอดฮิตของคนไทยแล้ว ต้องยอมรับนะคะว่าโรคหัวใจก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปปีละไม่น้อยทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะคะว่าไอดอลของเราในวันนี้จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคหัวใจโดยตรง และท่านยังเป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงเป็นอย่างมากในวงการวิจัยและวงการวิทยาศาสตร์ของเมืองไทย เพราะท่านคือผู้ที่ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์นิพนธ์ ฉัตรทิพากรค่ะ อาจารย์คะ รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อาจารย์ได้รับเนี่ยเป็นรางวัลที่ค่อนข้างถูกกล่าวขานมากๆเลยในสังคมนะคะ อยากจะขอให้อาจารย์ได้กล่าวถึงรางวัลนี้สักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ จริงๆแล้วรางวัลนี้เนี่ยนะครับมีมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเราถือว่ารางวัลนี้เนี่ยนะครับเป็นเทียบได้กับ Nobel Prize ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขามีวิธีการคัดเลือกที่ค่อนข้าง ชัดเจนแล้วก็คุณภาพสูงนะครับ หลักการก็คือว่าจะมีการคัดเลือกนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ในระดับ ไม่เพียงแต่ระดับประเทศนะครับ แต่ว่าขอให้มีผลงานในระดับนานาชาติด้วย และที่สำคัญก็คือนอกจากเก่งอย่างเดียวไม่พอยังต้องเขาเน้นเรื่องของการที่มีคุณธรรมจริยธรรมสูงด้วยนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วนะครับก็ก็เป็นครั้งแรกที่ อาจารย์นักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับเกียรติให้ให้ได้รับรางวัลนี้นะครับ ซึ่งซึ่งก็ก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ที่ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
มาให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา ในปีที่ผ่านมาครับผม
แล้วพูดถึงการเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นเนี่ยเส้นทางของอาจารย์เนี่ยยาวนานสักแค่ไหนคะกว่าที่จะมาถึงตรงนี้กว่าที่จะประสบความสำเร็จขนาดนี้
ครับผมถ้าย้อนความไปจริงๆแล้วเนี่ย ผมทำงานวิจัยในสาขานี้เนี่ยนะครับมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่สมัยที่ จบ แพทยศาสตร์ใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นก็ มีความ สนใจที่จะอยากที่ทำวิจัยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนั้นพอได้ไป ที่มหาวิทยาลัย University of Alabama at Birmingham ที่ตอนนั้นนะครับ ก็ได้มีโอกาสว่ามี professor ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อมาก็คือ advisor ของผมนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องของ ความผิดปกติทางไฟฟ้าของหัวใจพูดง่ายๆก็คือเรื่องของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับท่านเป็นคนที่ดังมากนะครับเป็นเป็นระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นก็ ก็เข้าไปหาท่านนะครับ แล้วก็บอกว่าผมมีความสนใจเรื่องนี้ ผมจะแปลกนิดนึงผมชอบทำงานวิจัยหรือว่าศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ พูดง่ายๆคือถึงชีวิตนะครับ เพราะว่ามันมันท้าทายแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานวิจัยเรื่องนี้ได้สำเร็จเนี่ยมันก็สามารถจะพลิกโฉมของของการที่ ชีวิต ที่ต้องสูญเสียไปสามารถที่จะพลิกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงที่ผมได้ทำวิจัยตั้งแต่อยู่สมัยอยู่อเมริกานะครับ ได้เรียนรู้นอกจากวิธีการเป็นนักเรียน พี เอช ดี ที่ทำยังไงถึงจะมีคุณภาพแล้วเนี่ยเราได้รับสั่งสมประสบการณ์ ในระหว่างนั้นเราก็ได้เรียนรู้ การทำวิจัยหลังจากจบ พี เอช ดี แล้วนะครับ เพราะว่าได้รับการชักชวนให้ทำ postdoctoral fellowship นะครับ ก็คือการทำวิจัยหลังปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ หลังจากที่ทำวิจัยเสร็จตอนนั้นก็ได้ตีพิมพ์นะครับ มีผลงานวิจัยอะไรมากพอสมควร ก็เลย คงเป็นที่เตะตาของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยใช่ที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 ่มหาวิทยาลัยที่ที่ผมอยู่ตอนนั้น
เป็นดวงใจเขา ค่ะ
ก็เลยได้รับการชักชวนทาบทามนะครับให้เอ่อ เป็น staff อยู่
อืม
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าหลังจากเรียนรู้การเป็นนักศึกษาปริญญาเอก เราก็ได้เรียนรู้การทำวิจัยหลังปริญญาเอกแล้ว เราก็กลับมาเราก็สามารถที่จะสอนนักวิจัยหลังปริญญาเอกได้ด้วย แต่เรายังไม่ได้เรียนรู้การเป็นอาจารย์ที่จะมีคุณภาพสูงในต่างประเทศว่าเขาทำกันยังไง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งโอกาสตรงนี้เนี่ยหายากมากนะครับ
หาไม่น้อยมาก
ใช่ไม่ไม่ใช่จะทุกคนที่ที่จะไปเป็น staff และได้เรียนรู้วิธีการทำวิจัยชั้นสูงตรงนั้นได้ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนะครับก็ก็อยากเรียนรู้ก็รับที่จะเป็นอาจารย์ที่นั่นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับอนาคตตอนที่ผมกลับมาประเทศไทย เพราะว่าการที่เราไปเป็นอาจารย์ที่นั่นเนี่ยเรายิ่งได้เรียนรู้ประสบการณ์ สั่งสมความรู้วิธีการในการทำวิจัย วิธีการในการเขียน proposal ในการขอทุนระดับสูง ยกตัวอย่างเช่นจาก เอ็น ไอ เอช หรือว่า National Institute of Health ซึ่งเป็นสถาบัน แหล่งให้ทุนวิจัยที่ที่มีมีคุณภาพสูงมากที่อเมริกา ก็ก็ได้เรียนรู้สั่งสมประสบการณ์หมดทุกอย่าง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คิดว่าเรา เตรียมตัวเองพร้อมหมดแล้ว พร้อมที่จะกลับมาเพื่อช่วยประเทศได้ ก็กลับมา ปกติแล้วเนี่ยผมจะสอนนักวิจัยรุ่นใหม่อยู่เสมอนะครับว่างานวิจัยที่ไม่มีอุปสรรค เอ่อมันจะไม่สามารถทำให้ชีวิตวิจัยของเรายืนยาวได้ แต่ว่าอุปสรรคเปรียบเสมือนน้ำอมฤตที่จะทำให้งานวิจัยชีวิตงานวิจัยของเรายืนยาว อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ที่เราจะต้องรู้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าวิทยายุทธการทำวิจัยทั้งหลายเนี่ยเรายิ่งสั่งสมจากการที่เรา เอาชนะอุปสรรคได้ ยิ่งจะทำให้เราเข้มแข็ง แล้วก็
แข็งแกร่งมากขึ้น
มีมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ที่สำคัญมากแล้วคนมักจะมองข้ามนะครับความสำคัญของอุปสรรคไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมผมกล้าพูดเลยว่านักวิจัยที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะระดับชาติหรือระดับโลกเนี่ย เขามีอุปสรรคทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แล้วแต่ละคนอุปสรรคก็จะหนักหนาสาหัส แต่ เทคนิคที่สำคัญก็คือเขาทำยังไงเขาถึงจะเอาชนะอุปสรรคนั้นได้ต่างหาก อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับอาวุธที่ติดตัวเราในการที่จะไปเอาชนะอุปสรรคอันอื่นๆได้ต่อไป อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ พูดถึงที่อาจารย์บอกว่าอุปสรรคที่ค่อนข้างมีเกิดขึ้นเยอะอะค่ะอาจารย์ช่วยเล่ายกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอย่างอาจารย์ทำวิจัยมายี่สิบกว่าปีเนี่ย อะไรอุปสรรคที่ทำให้อาจารย์ได้มีความรู้สึกท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับ เมื่อกี้ที่ผมผมบอกว่าเอ่อตอนอยู่ที่อเมริกานะครับเอ่อต้องพูดว่า
ค่ะ
เราอยากได้อะไรทุกอย่างก็มีมาให้นึกออกไหมฮะเอ่อกำลังคนใช่ไหมครับเงินทุนวิจัยต่างประเทศเขา
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
support เต็มที่เครื่องมือในการทำวิจัยนะครับพร้อมมาก
พร้อม ค่ะ
ทีนี้พอผมกลับมาที่เมืองไทยในช่วงแรก ซึ่งผมคิดว่านักวิจัยหรือว่าอาจารย์ที่ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปกติเลยพอกลับมาปุ๊บฉันไม่มีอะไรเลยถูกไหมครับ
<chuckles> ค่ะ
ฉันจะอยู่ ในฐานะนักวิจัยในมหาวิทยาลัยได้ยังไงในเมื่อฉันมาจากสถาบันต่างประเทศที่
พร้อมทุกอย่าง
พร้อมหมดทุกอย่างเครื่องไม้เครื่องมือไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านกี่สิบล้านนะครับพอกลับมาไม่มีอะไรเลย
ค่ะ อืม
บางคนก็ยอมแพ้แล้วก็เลิกการทำวิจัยซึ่งมีเยอะมากอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับจุดหนึ่งตอนนั้นผมยอมรับมากเพราะว่าสาขาที่ผมไปเรียนทำวิจัยแล้วก็สั่งสมวิทยายุทธมาเนี่ยเป็นสาขาที่เมืองไทยแทบไม่มีคนรู้จักเลยเพราะฉะนั้นพอไม่มีคนรู้จักก็ยากที่จะหาคนที่ทำวิจัยในสาขานี้
ค่ะ ค่ะ
พอไม่มีคนทำวิจัยในสาขานี้ก็ยากที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มาช่วยให้ทำวิจัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งานวิจัยของผมเนี่ยในสาขาโรคทางไฟฟ้าของหัวใจเนี่ยนะครับหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในเมืองไทยในขณะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้องที่ทำการสวนหัวใจ
อืม
เพื่อที่จะรักษาคนไข้เพราะฉะนั้นเนื่องจากเครื่องมือเครื่องมือเนี่ยราคาแพงมากก็คงไม่มีใครยอมเอาเครื่องมือที่จะใช้รักษาคนไข้ให้มาทำวิจัยเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ มาให้ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่กลับมาก็ถามว่าท้อไหมไม่ท้อ
อืม
แต่ว่าเห็นอุปสรรคไหมเห็นแล้วก็เห็นอุปสรรคเยอะมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆเลยต้องบอกว่าไม่มีอะไรแล้วที่สำคัญก็คือว่าระบบงานวิจัยของเมืองไทยเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้ให้อะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นผมก็ยอมรับในจุดนี้นะครับถึงแม้ว่าเครดิตจากต่างประเทศจะดีมากแต่ว่าพอกลับมาเมืองไทยเราก็คือไม่มีใครรู้จักนะครับเพราะว่าไม่ไม่มีใครได้ได้เห็นงานได้ติดตามงานก็ไม่เป็นไรตอนนั้นเราก็ไม่ยอมแพ้จุดแรกก็คือผมก็คิดว่าเราต้องพิสูจน์
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้คณะเห็นอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้นักวิจัยรุ่นใหม่ด้วยว่า
ค่ะ
เราอย่าคิดว่ากลับมาแล้วนี่เราจะต้องได้นู่นได้นี่เอานู่นเอานี่แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำไงเราถึงจะพิสูจน์ตัวเองให้คณะเห็นว่าเรามีความสามารถในการทำวิจัยที่จะสร้างงานวิจัยออกมาด้วยสิ่งที่มันมีอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องหรูหราไม่ต้องเครื่องไม้เครื่องมือราคาแพงมากถ้าเราทำได้เดี๋ยวคนก็จะมองเราเองนะครับจุดนั้นก็เป็นจุดตั้งต้น
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญผมโชคดีมากเพราะว่ามีหน่วยงานที่อเมริกาที่เขาเขาค่อนข้างรู้จักผมดีว่าเพราะว่าผมผมมีผลงานมีอะไรอยู่นะครับก็ได้รับการ support เขาก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือทุกวันนี้เราก็ยังใช้อยู่เป็นเครื่องมือจากอเมริกาส่งมาให้เป็นการ donate นะครับบริจาคให้เราเพราะเขารู้ว่าถ้าถ้าถ้าผมไม่มีเครื่องมือ
มันยาก
ผมก็ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมคือเวลาเราพูดงานวิจัยเนี่ยผมผมมองว่าไม่อยากให้มองว่างานวิจัยนี้เพื่อประเทศไทย
อืม
เพราะว่าผมอยู่ในฝั่งทางการแพทย์นะครับวิทยาศาสตร์การแพทย์คนไข้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยลาวพม่าเขมรญี่ปุ่นอเมริกายุโรปก็คือคนไข้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเป็นองค์ความรู้ในงานทำวิจัยเนี่ยเพื่อไปพัฒนาการรักษาโรคเนี่ยมันไม่ได้รักษาโรคของคนไทยเรารักษาโรคของทั้งโลกเพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าสำหรับมวลมนุษยชาติในการทำวิจัยเพื่อเพื่อเพื่อช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต่างประเทศก็มองเห็น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือมาทำให้ผมเริ่มตั้งต้นงานวิจัยครั้งแรกในประเทศไทยได้ตอนนั้นน่าจะเป็นปี สองพัน สองพันสี่ นะครับ
โอ้โห
นะฮะตอนนั้นกลับมาเมืองไทยได้ประมาณปีกว่าๆนะครับก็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 เริ่มทำงานวิจัยแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวเอ่อผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามองเห็นอะไรในตัวผม
ค่ะ
เอ่อ ตอนนั้นผมกลับมาใหม่ๆนะครับยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ว่าสกวก็ให้ให้ทุนวิจัยระดับกลางผมเลยนะครับก็คือทุนเมธีวิจัยนะครับทำให้ผมเริ่มมีทุนวิจัยเป็นครั้งแรกในการทำวิจัย เราก็สร้างผลงานวิจัยขึ้นมาในการที่จะดูว่า ยานะครับกับสารอาหารบางตัวอย่างเช่นตอนสมัยนั้นเนี่ยก็คือ น้ำมันปลาโอเมก้าสาม
ค่ะ
เราพิสูจน์ให้เห็นว่าน้ำมันปลาเนี่ยสามารถที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการช่วยชีวิต นะครับในหัวใจที่เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงได้ ผมต้องเกริ่นนิดนึงนะครับเป็นเป็น
ค่ะ
background ว่าภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงเนี่ยที่เราเรียกว่า ventricular fibrillation ชื่อย่อๆเราเรียก วี เอฟ เนี่ยนะครับ ในปัจจุบันนะครับวิธีการรักษามีอยู่วิธีเดียว
คืออะไร
ก็คือการเอากระแสไฟฟ้าเข้าไปช็อคที่หน้าอกที่เคยเห็นนึกออกไหมฮะ
อ๋อ ถ้าอย่างในละครเราเคยเห็นว่ามีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้า
ใช่ใช่ ผมผมผมเวลาเวลาคุยนะครับต้องยกตัวอย่างจากละครเพราะคนส่วนใหญ่จะรู้จักจากละคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คืออันนั้นนะครับก็คือสมมติว่าคนไข้ที่เกิด heart attack นะครับคนที่เกิด heart attack เนี่ยเขาจะเกิดจากการเจ็บหน้าอกใช่ไหมฮะในละครเราจะเห็นเขาจะกุมหน้าอกนะครับแล้วก็ฟุบลงไปหมดสตินะครับวิธีการช่วยชีวิตนะครับก็คือการเอาไฟฟ้านะครับมาปล่อยเข้าไปที่หน้าอกเนี่ยเพื่อไปช็อกหัวใจทำให้หัวใจมันกลับมาเต้นเป็นปกติอันนั้นนะครับคือวิธีการ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้ในการรักษานะครับ
ค่ะอ้าวอาจารย์คะในเมื่อเราก็มีการรักษาแบบนั้นที่ได้ผลอยู่แล้ว
อืม
แล้วทำไมเรายังต้องวิจัยต่อไปอีกอะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราปล่อยไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปช็อกหัวใจของของคนไข้เนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ไฟฟ้าที่ปล่อยเข้าไปมันไปช่วยหยุดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรง แต่ไฟฟ้าในขณะเดียวกันมันแรงสูงมากเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับปล่อยเข้าไปมันไปทำลาย เนื้อเยื่อของหัวใจด้วย
อ้าวเหรอคะ
นะฮะเนี่ยมันช่วยในระยะขณะนั้น
ค่ะ
ให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติแต่ระยะยาวอย่าลืมว่าคนไข้ที่เกิดภาวะนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นหัวใจมันผิดปกติอยู่แล้ว
เป็นโรคหัวใจ ค่ะ
ยิ่งเราปล่อยไฟฟ้าเข้าไปช็อกเนี่ยมันไปทำลายเนื้อเยื่อของหัวใจ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะช่วยชีวิต
อืม
แล้วทำให้การทำลายเนื้อเยื่อหัวใจน้อยลงก็คือต้องหาวิธีที่ทำให้ลดระดับความแรงของช็อก ที่จะปล่อยเข้าไปช็อกหัวใจคนไข้ลดน้อยลงถูกไหมครับยิ่งเราลดความแรงต่ำลงมาได้เท่าไหร่เราจะช่วย
ชีวิตเขาได้
รักษา
ค่ะ
เนื้อเยื่อของหัวใจกล้ามเนื้อของหัวใจได้มากเท่านั้นอันนั้นคือที่มาของวิธีการในการที่เราพยายามที่จะค้นคิดวิธีการรักษาในขณะนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาเราก็ได้รายงานตีพิมพ์เยอะแยะมากมายแล้วนะครับเป็นผลงานที่ออกมาจากเมืองไทยล้วนๆแต่เราไปยืนในเวทีโลกในขณะนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราก็ยังทำงานค้นคว้าวิจัยใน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 ส่วนตรงนี้ครับว่า ทำยังไงเราถึงจะเพิ่มศักยภาพหรือว่าคุณภาพในการปล่อยช็อคเข้าไปช่วย ชีวิตของคนไข้ได้
คือเท่าที่ฟังอาจารย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ใหม่มากสำหรับตัวแป๋วเองนะคะเพราะไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเพราะเท่าที่ฟังแค่มีโรคหัวใจรักษาแบบนี้
ครับผม ครับ อืม
แล้ว ก็เลยเป็นชื่อก็ก็ได้ก่อนหน้านี้ที่ได้เห็น หัวข้อวิจัยของอาจารย์มาเป็นชื่อที่ค่อนข้างไม่แปลกนะคะไม่เคยได้ยินต้องย้อนถามอาจารย์อีกทีค่ะว่าทำไมถึงได้เลือกเรียนตรงนี้ทั้งๆที่ในเมืองไทยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าใหม่
ครับไม่คุ้นเลย <laughs> อืม
และไม่มีใครรู้จัก
ครับผมคือตั้งแต่สมัยย้อนไปตั้งแต่สมัยเรียนแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคือไอ้ภาวะเวลาที่เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงเนี่ยที่สามารถจะเกิดได้ทั้งในคนไข้ที่หลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับที่เรียกว่า
ค่ะ
heart attack นะครับในคนไข้ที่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจล้มเหลวนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงนี้ได้
ค่ะ
สมัยที่เป็นนักเรียนเนี่ยผมก็สงสัยว่าคือโรคนี้ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงเนี่ยเรารู้จักกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ แต่จนถึงปัจจุบันเชื่อไหมครับว่า วิธีการรักษา มีอยู่แค่วิธีเดียว คือการปล่อยช็อคเข้าไป
ค่ะ
หยุดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบเนี้ยแล้วเพื่อให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติเหมือนเดิม ถ้าโชคดีหัวใจกลับมาเต้นเป็นแบบเดิมได้ก็รอดชีวิตถ้าโชคร้าย ช็อคไม่สามารถไปหยุดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้
ก็เสียชีวิต
คนไข้ก็เสียชีวิตนะครับ ความคิดตอนนั้นก็คือทำไม ทำไมมันไม่มีวิธีอื่น
อืม
ที่ หลายๆโรคที่เรารู้จักมันก็มีตั้งหลายวิธีที่จะใช้ในการช่วยชีวิต
ค่ะ
แต่ทำไมภาวะนี้มีแค่วิธีเดียวอันนั้นคือจุดชนวนที่ทำให้ผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำงานวิจัยและค้นคว้าจนกระทั่งเข้าใจมันจริงๆแล้วเอามาใช้ในการวิธีทำอะไรก็ได้วิจัยเนี่ยที่จะช่วยทำให้มันมี option อื่นทางเลือกอื่นในการรักษาได้มันน่าจะเปิด โอกาสใหม่ในการ รักษาของคนไข้ขึ้นมาได้
พูดได้ว่า งานวิจัยนี้เกิดขึ้นจากความสงสัยและติดค้างในใจของอาจารย์ล้วนๆเลย
ใช่ใช่แล้วก็เอ่อคิดว่าสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ที่ทำให้ผมมายืนตรงจุดนี้ได้ก็คือเอ่อเราไม่เคยยอมแพ้
ค่ะ
นะครับคำว่าไม่ยอมแพ้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ยอมแพ้ทั้งอุปสรรคในแง่แง่ของว่าทำไมมันไม่ไปถึงจุดตรงนั้นสักที มีคนเคยถามผมว่า คำจำกัดความของความว่าความสำเร็จ
ค่ะ
ของผมเนี่ยคืออะไร ถึงจุดนี้เนี่ย ผมก็ยังบอกว่าผม ผมก็ยังไม่ได้สำเร็จ
ทำไมอะคะ
ถ้ามองว่าไปถึง goal ที่ผมตั้งไว้หรือยัง จุดมุ่งหมายสูงสุดที่ผมตั้งไว้หรือยัง ก็ยัง เพราะฉะนั้นถ้ายังแปลว่าผมก็ยังไม่สำเร็จ เพราะจุดมุ่งหมายผมก็คือ ผมสามารถที่จะค้นพบวิธีการที่จะทำให้โรคนี้ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นะครับ ยังไม่ถึง แต่ถ้าถามผมอีกแง่หนึ่งถามว่า ผมประสบความสำเร็จไหม ต้องตอบว่าผมประสบความสำเร็จในทุกๆวันที่ผมพิจารณาตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะผมถือว่าความสำเร็จก็คือการที่ในแต่ละวัน เราได้ทำคุณประโยชน์ ให้กับคนรอบตัว ให้กับสังคม ให้กับองค์กร ให้กับประเทศ ให้กับมนุษยชาติหรือยัง แค่การที่ผมสามารถที่จะ มาช่วยสอน มาช่วยสร้างบุคลากรให้มีคุณภาพขึ้นไปแค่นิดเดียวในแต่ละวัน ผมถือว่านี่คือความสำเร็จของผมละ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าผมสำเร็จตรงนี้แล้ว มันก็ทำให้เราไม่ท้อ พอเราไม่ท้อเราก็มี drive มีพลังที่จะทำให้เราอยากจะทำสิ่งที่ดีกว่านี้ขึ้นไปอีก ผมว่านี่คือจุดสำคัญของนักวิจัย
เรียกได้ว่าจุดนี้ก็คือความคาดหวังของอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่